สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักแหล่งมรดกโลกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด แหล่งค่ะ เริ่มจากประเทศแรก ประเทศกัมพูชา หนึ่ง นครวัด นครวัด ซึ่งเป็นศาสนสถานแบบฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในโลก สอง ปราสาทพระวิหาร เป็นศูนย์กลางความศรัทธาของศาสนาฮินดู ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมดงรัก สาม สมโบไพรคุก เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเจนละ ก่อนอาณาจักรขอม และ สี่ แหล่งโบราณคดีเกาะแก มีปราสาทพีระมิดเจ็ดชั้น เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ใดในกัมพูชา ประเทศอินโดนีเซีย หนึ่ง วัดบูโรพุทโธ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก มีรูปปั้นและภาพแกะสลักที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของพระพุทธเจ้า สอง วัดปรัมบานัน เป็นกลุ่มวัดฮินดูที่มีความสำคัญในยุคของอาณาจักรมัสปาหิตาน สาม อุทยานแห่งชาติโกโมโด เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของโกโมโด เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่หายากที่สุดในโลก สี่ อุทยานแห่งชาติกูจูงกูลน มีระบบนิเวศที่หลากหลาย ทั้งทางทะเลและภูเขาไฟที่มีความสำคัญทางธรรมชาติสูง ห้า ซาฮีรัน คือแหล่งขุดค้นพบมนุษย์ชวา อุทยานแห่งชาติโลเรน คือพื้นที่อนุรักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เจ็ด มรดกป่าฝนเขตร้อนแห่งสุมาตรา มีความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตที่กำลังสูญพันธุ์ แปด ซูบัก คือระบบการจัดการน้ำสำหรับนาข้าวบนเกาะบาหลี เก้า ซาวะลุนโต เป็นเมืองเหมืองแร่แห่งหนึ่งในเกาะสุมาตรา และ สิบ ยกยาการ์ตา เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมชวาโบราณ ต่อไปประเทศไทยค่ะ หนึ่ง นครประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา เป็นเมืองหลวงเก่าของอาณาจักรอยุธยา สอง เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัย และเมืองบริวาร เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรสุโขทัย ในศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ สาม แหล่งโบราณบ้านเชียง เป็นหลักฐานของวัฒนธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ สี่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง เป็นป่าดิบชื้นขนาดใหญ่ เป็นที่อยู่ของสัตว์หายาก ห้า กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่ามากมายหลายชนิด หก อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นป่าฝนเขตร้อนขนาดใหญ่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ เจ็ด เมืองโบราณศรีเทพ เคยเป็นศูนย์กลางสำคัญในยุคทวารวดี ก่อนพัฒนาเข้าสู่ยุคขอม และ แปด ภูพระบาท ซึ่งมีลักษณะเป็นลานหินและเพิงหิน เป็นรูปทรงที่น่าสนใจ ประเทศเวียดนาม หนึ่ง อุทยานประวัติศาสตร์เมืองเว้ ซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์เหงียน สอง ฮอยอัน เป็นเมืองท่าการค้าสำคัญ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า สาม หมีเซิน เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้านอุตสาหกรรมเหมืองแร่และเกษตรกรรม สี่ อุทยานแห่งชาติฟองยา แก่บาง มีถ้ำหินปูนและระบบนิเวศป่าดิบชื้น ห้า ป้อมปราการหลวงทังลอง ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมจีน มีโครงสร้างป้อมปราการที่โดดเด่น หก ป้อมปราการราชวงศ์โฮ เป็นศูนย์กลางการปกครองเวียดนามในอดีต สร้างขึ้นจากหินขนาดใหญ่ เจ็ด อ่าวฮาลอง มีเกาะหินปูนจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เกาะโผล่ขึ้นมาจากผิวทะเล และ แปด แหล่งภูมิทัศน์จ่างอาน เป็นที่รู้จักในฐานะแหล่งท่องเที่ยวล่องเรือในถ้ำ ประเทศฟิลิปปินส์ หนึ่ง โบสถ์บาโรกแห่งฟิลิปปินส์ เป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากยุโรป สอง อุทยานทางทะเลตุบบาตาฮา มีแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์ สาม นาขั้นบันไดแห่งกลุ่มทิวเขาฟิลิปปินส์ เป็นนาขั้นบันไดที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สี่ อุทยานแห่งชาติแม่น้ำใต้ดิน ปูเวโตปรินเซซา เป็นที่ตั้งของแม่น้ำใต้ดินที่ยาวที่สุดในโลก ห้า นครประวัติศาสตร์บีกัน เป็นเมืองที่แสดงถึงอิทธิพลทางสถาปัตยกรรมแบบสเปน และ หก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทิวเขาฮามีกีตัน เป็นป่าภูเขาที่มีพืชหายาก เป็นที่อยู่อาศัยของลิงทาเซียฟิลิปปินส์ ประเทศมาเลเซีย หนึ่ง อุทยานแห่งชาติกูนุงมูลู เป็นที่ตั้งของถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก สอง อุทยานแห่งชาติกีนาบาลู เป็นที่ตั้งของภูเขากีนาบาลู ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สาม มะละกา เป็นเมืองท่าการค้าสำคัญในช่องแคบมะละกา ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า เบงกง เป็นหนึ่งในแหล่งอารยธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และ ห้า อุทยานแห่งชาติเนี้ย เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญ ประเทศลาว หนึ่ง เมืองหลวงพระบาง เคยเป็นเมืองหลวงเก่าของอาณาจักรล้านช้าง และศูนย์กลางศาสนาพุทธของลาว สอง วัดภู เป็นโบสถ์พราหมณ์ที่สร้างถวายพระศิวะ และ สาม ทุ่งไหหิน เป็นหลักฐานของอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ มีความลึกลับและยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดเกี่ยวกับที่มาของไหหิน ประเทศเมียนมา หนึ่ง อาณาจักรปยู เป็นเมืองโบราณที่เคยรุ่งเรืองในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำอิระวดี และ สอง พุกาม เป็นอาณาจักรแรกที่รวมดินแดนเป็นปึกแผ่น สวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้านสวนพฤกษศาสตร์ชั้นนำของทวีปเอเชีย ค่ะ ทั้งหมดที่ครูได้รวบรวมมา ก็เป็นแหล่งมรดกโลกที่มีคุณค่าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราค่ะ